สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาปูที่นอนให้เด็กน้อยใหม่ นี่ เด็กน้อย ทำที่นอนยับยุยี่หมดเลย เราจะมาปูที่นอนให้น้อง ให้นอนแบบสบายๆนี่เห็นไหมเนี่ย ดูนางซะก่อน นางจะมีกี่คน โอ้ยรอดรอดรอดอันนี้คือพันหลอด ตลอดตลอดนี่คนนะโบ้ยลงดูคนนะ แต่ละคน ปูที่นอนก่อนนอนที่ดิน อึ๊บอึ๊บเห็นไหม ได้เข่งหนึ่งพอดี โอ้ นี่เห็นไหม นี่ เราจะปูที่นอนให้อยู่ โอ้วายวายโวยวาย มีตัวหนึ่งเป็นจอมโวยวายนะนี่ นี่ เห็นไหม เออไป ไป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  แล้วปูที่นอนให้ใหม่กัน อืม อึ๊บ จะผ้าปูให้ แป๊บนึง เอาอิฐออกมาก่อน อืม อืม ไปนอนสบาย อืม ไปไปไป ปูที่นอนให้ใหม่ได้เห็นไหมเนี่ย ดูสักก่อนคนนะมา ปึ๊บ ไปไปน้องนี่มา โอ้ โอ้ อุ่นไหมล่ะ ไป นี่นี่เจ้าหลอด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 น้อย อืมไป เอาไปให้นมลูกเดี๋ยวให้ข้าวต้มข้าวอยู่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นจอมโวยวายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวหนึ่งเท่านั้นแหละโวยวายเก่งมาก คนหนึ่ง นี่ โอ้แต่ละคน ตัวไหน โอ้ อะ อันนี้ก็หลับอย่างเดียวเลยนี่เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ย หลับอย่างเดียวนอนเบิดมือ อ่ะ เดี๋ยวจัดที่นอนให้งามๆสวยๆนี่ สำหรับข้องหมาข้องนี้ นี่ของพี่โถเรา เห็นไหมนี่ นี่แหละผลงานการสร้างของพี่โถ ของเรานั่นเองโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วบ๊ายบาย